ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Reviewมีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Reviewจะมาเล่าเรื่อง หลักการแยกพิมพ์พระผงสุพรรณ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี พระผงสุพรรณ หนึ่งในพระชุดเบญจภาคี สุดยอดพระเครื่องของเมืองไทย การแยกพิมพ์ของพระผงสุพรรณนั้น อันประกอบด้วย พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ พิมพ์หน้ากลาง และพิมพ์หน้าหนุ่ม ว่ามีเอกลักษณ์กันอย่างไร เราจะมาชี้จุดเฉพาะจุดตำหนิต่างๆ ว่าแต่ละพิมพ์มีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้าง พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ เอกลักษณ์เฉพาะอยู่ที่พระพักตร์จะมีความเหี่ยวย่นคล้ายคนชรา ซึ่งเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ นอกจากนี้ยังมีจุดตำหนิที่สำคัญคือ พระเนตรด้านซ้ายขององค์พระจะยาวรีและลึก ปลายตวัดสูงกว่าพระเนตรทางด้านขวาขององค์พระ พระนาสิกหนาใหญ่ทั้งสองข้าง มีร่องลึกลงมารับพระโอษฐ์ซึ่งแย้มเล็กน้อย พระกันข้างขวาขององค์พระขมวดคล้ายมุมมวยผม ลายพระศกทอดยาวลงมามากกว่าพระกันด้านซ้ายขององค์พระ เกือบบนสุดของพระกันด้านขวาขององค์พระจะมีร่องลึกเหมือนร่องหู และด้านบนเหนือร่องจะหนาใหญ่และโค้ง ลักษณะคล้ายใบหูของมนุษย์ ด้านในของพระกันด้านซ้ายขององค์พระจะปรากฏเม็ดผดคล้ายเม็ดข้าวสารวางสลับไปสลับมาถึงปลายพระกัน พระอุระใหญ่บนก่อนจะคอดกิ่วมาทางพระนาภีลักษณะคล้ายหัวช้าง ระหว่างพระอุระกับพระอังสะทางด้านซ้ายขององค์พระจะเว้าลึก ปรากฏเป็นรอยสามเหลี่ยม มีเส้นบางๆลากผ่านเหนือพระอังสะด้านซ้ายขององค์พระ ไปจรดขอบนอกพระอุระด้านซ้ายขององค์พระ และที่ปลายเส้นบางๆนั้นจะปรากฏเม็ดผดเล็กๆขึ้นเรียงรายใต้ราวนมด้านซ้าย พระหัตถ์ซ้ายขององค์พระหนาและใหญ่ และอยู่กึ่งกลางลำพระองค์ ปลายพระหัตถ์ไม่จรดพระกรทางด้านขวามือ เหมือนกับพิมพ์หน้ากลาง มองเห็นร่องพระหัตถ์ชัดเจน พระกรด้านขวาขององค์พระจะเว้าลึก พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้ากลาง เอกลักษณ์เฉพาะอยู่ที่พระพักตร์ที่ดูอิ่มเอิบสดใสไม่เหี่ยวย่น แบบคนที่ไม่สูงวัยมาก มีจุดตำหนิที่สำคัญดังนี้ พระเนตรทั้งสองข้างไม่จมลึกเท่ากับพิมพ์หน้าแก่ ปลายพระพักตร์ทางด้านซ้ายขององค์พระตวัดเฉียงขึ้นเล็กน้อย ถ้าหากพิจารณาให้ดี จะเห็นได้ว่ารูปพระพักตร์ระหว่างพระเนตรทั้งสองข้างวางได้ระดับเท่ากัน พระกันทั้งสองข้างจะเป็นเส้นเอียงลงตามเขาพระพักตร์และมีความยาวเกือบเท่ากันทั้งสองข้าง ในองค์ที่พิมพ์ติดชัด ปลายพระกันทางด้านขวาขององค์พระจะเรียวยาวคล้ายจะงอย ที่ปลายงอเข้าหาด้านในเล็กน้อย ส่วนปลายพระกันทางด้านซ้ายขององค์พระจะแตก เป็นหางแซงแซว พระอุระผายกว้าง และสอบเพียงตรงพระนาภีมองดูคล้ายหัวช้าง พระหัตถ์ซ้ายขององค์พระวางที่หน้าตัก แต่ให้สังเกตปลายพระหัตถ์จะยาวยื่นไปเกือบชนลำพระกรขวาขององค์พระ ซึ่งจะแตกต่างจากพิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้าหนุ่ม ข้อพระกรทางด้านขวาขององค์พระเว้าลึกอย่างเห็นได้ชัด ในองค์ที่ติดชัดบริเวณข้างฝ่าพระหัตถ์ทางด้านขวาขององค์พระจะมีติ่งเกินเล็กๆวิ่งจากโคนพระองคุลีหรือนิ้วขึ้นทางด้านบนสำหรับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม เอกลักษณ์เฉพาะอยู่ที่พระพักตร์ที่แลดูอ่อนเยาว์สดใส และเรียวเล็กกว่าพิมพ์อื่นอย่างชัดเจน สมัยโบราณเรียกว่าพิมพ์หน้าหนู องค์พระมีความลึกและคมชัดมากเป็นพิเศษ และมีความหนามากกว่าพิมพ์อื่น จึงสันนิษฐานว่าการถอดออกจากแบบพิมพ์ น่าจะค่อนข้างยากกว่า ทำให้องค์พระที่พบมีสภาพสมบูรณ์น้อยมาก นอกจากนี้ยังมีจุดสังเกตตำหนิสำคัญดังนี้ พระเนตรทั้งสองข้างอยู่ในระนาบเดียวกัน ปลายพระเนตรซ้ายขององค์พระยกเฉียงขึ้นเล็กน้อย พระนาสิกใหญ่เป็นสัน ริมพระโอษฐ์หนา พระกันทั้งสองตั้งขึ้นเป็นสันแนบชิดกับพระพักตร์และยาวลงมาเกือบจรดพระอังสา ซึ่งแตกต่างจากพิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้ากลาง ข้อพระกรด้านขวา ด้านในจะเว้าลึกและชัดเจน นอกจากนี้พระผงสุพรรณในแต่ละพิมพ์นั้นมองเผินๆอาจจะดูแตกต่างเหมือนเป็นพิมพ์ย่อยออกไปอีกแต่ความจริงแล้วสืบเนื่องมาจากการเผาที่ได้รับความร้อนไม่เท่ากัน เช่นเดียวกับพระดินเผาทั่วๆไปทำให้ขนาดสีสันวรรณะและการหดตัวไม่เท่ากัน นอกจากนี้การตัดขอบการบรรจุและสภาพการใช้ยังส่งผลต่อการพิจารณาของพิมพ์พระด้วยครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังและไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ